วันนี้เราจะมาชวนกินกับข้าวง่ายๆกันนะจ๊ะ อาหารหลักของคนไทยจ้า น้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกตำเสร็จแล้ว แล้วก็มีมะเขือแก่ๆ2ลูกนะจ๊ะทุกคน กินตามอัตภาพนะจ๊ะ แล้วก็มีปลาทูอยู่2ตัวจ้า ว่าจะย่างนะคะทุกคน แต่ว่าไม่มีเตาฟืนนะคะ เราก็จะมาประยุกต์ใช้เตาแก๊สกันจ้า ก่อนอื่นนะจุดแก๊สจ้า ไม่ได้เปิดแก๊ส <laughs> ก็เปิดแก๊สเบาๆนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าแก๊สที่บ้านพี่นานามันจะเบาไม่ค่อยได้นะ มันจะเริ่มพอเบาเท่ากับดับนะจ๊ะ ก็คอยยกไว้นะคะทุกคน ไม่ให้เขา โดน แก๊สแรงไปนะจ๊ะ จริงๆแล้วเป็นปลาทูนึ่งนะ มันสุกอยู่แล้วนะ
ค่อยกลับเอานะคะกลับข้างนะคะนี่มันยังไม่เหลืองนะเดี๋ยวต้องกลับไปย่างอีกฝั่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ
พอนะคะ เหลืองประมาณนี้พอนะทุกคน เอาขึ้นได้จ้า นี่เสร็จแล้วจ้า ปลาทูของเรานะจ๊ะ กับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ หรือน้ำพริกมะนาวนั่นเองนะคะ แล้วก็มะเขือแก่ๆเหี่ยวๆดำๆ2ลูกนะจ๊ะทุกคน กินตามอัตภาพนะคะ มีอะไรก็กินอย่างนั้นนะจ๊ะ งั้นอันเนี้ยมื้อนี้แหละแซ่บที่สุดเลยนะทุกคน แล้วแค่พูดก็น้ำลายจะไหลนะจ๊ะ น้ำยายยายใหญ่ย้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ